ชีวิตในวันที่ไม่มีงานทำ ต่าย อรทัย ตกงาน กลับไปอยู่บ้านนา สถานการณ์ของโควิด-19 ระบาดในครั้งนี้ ประชาชนได้รับผลกระทบไปเต็มๆ รวมไปถึงศิลปินนักร้องที่งานต่างๆถูกยกเลิกไปทั้งหมด รวมไปถึงนักร้องสาวดอกหญ้า ต่าย อรทัย ที่ไม่มีงานคอนเสิร์ตในตอนนี้ โดยล่าสุดเจ้าตัวได้กลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัด ซึ่งเจ้าตัวได้เผยภาพความสุขเล็กๆ ที่เก็บผักในสวนของตัวเอง และได้เขียนข้อความว่า แนวปลูกไว้กินได้ซุอย่าง ที่ปลูกไว้กินได้ทุกอย่าง ผักอีสานเลือกพันธุ์มาปลูก เก็บทานมาหลายรอบแล้ว ที่นาต่ายเองค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่าจากกรณีที่มีการระบาดระลอกใหม่ของโรคโควิด-19 พบว่ามีผู้ติดเชื้อกระจายอยู่ในหลายจังหวัด และเริ่มส่งผลกระทบต่ออาชีพต่างๆ ที่ต้องอยู่ท่ามกลางผู้คนเยอะๆ ต้องปรับตัวในการรับงานเพื่อความปลอดภัย และมีหลายงานที่ต้องยกเลิกไปแบบไม่มีกำหนด และทำให้เหล่าพี่น้องดาราในวงการบันเทิง หันมาทำอาชีพเสริมเพื่อหารายได้เป็นจำนวนมาก ล่าสุด นักร้องลูกทุ่งเสียงหวานอย่างต่าย อรทัยดาบคำ เจ้าของฉายาสาวดอกหญ้าและราชินีลูกทุ่ง ก็ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 และสาวต่ายได้โพสต์อินสตาแกรมขอวางไมค์ ปั้นสาคูขาย หารายได้เสริม ช่วงวิกฤตโควิด-19 ซึ่งได้โพสต์ระบุข้อความว่าขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ ปั้นสาคูไส้หมู ส่งให้ทุกคนทั้งวันเลย สาคูเราไซส์ใหญ่ ไส้ทะลักทุกลูก อยากให้ทุกคนที่อุดหนุนครัวอเอง ได้ทานแล้วอิ่ม อร่อยด้วยค่ะ ปั้นเองทุกลูก คุ้มค่าเหนื่อยมากๆ สนุกมากๆด้วยค่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนเพลงถึงยังรักนักร้องลูกทุ่งสาวคนนี้อยู่ สำหรับต่าย อรทัย ซึ่งสาวดอกหญ้าคนนี้อยู่ในวงการมานานกว่า 15 ปี ซึ่งนักร้องสาวคนนี้ไม่เคยมีกระแสด้านลบแม้แต่น้อย วันนี้เราขอพามาชมบ้านและวิถีชีวิตของเธอที่จังหวัดอุบลราชธานี เชื่อได้เลยว่าใครที่ได้ชมชีวิตของสาวต่ายจะหลงรักมากกว่าเดิมแน่นอนจ้า ใช้ชีวิตบ้านๆง่ายๆไม่ติดหรูแบบนี้ จึงไม่แปลกใจว่าทำไมต่าย อรทัย ถึงได้เป็นที่รักและเป็นแบบอย่างให้กับแฟนเพลงของเธอ งานนี้นักร้องลูกทุ่งรุ่นน้องใครจะทำตามรุ่นพี่คนนี้ก็ได้พี่ต่ายไม่ห่วงนะจ๊ะ